สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่รักของพ่อ ของ หยองของครอบครัว และของหมอลำระเบียบวาทศิลป์ทุกๆคนนะครับ มื้อนี้ ตื่นเช้าพี่น้องตื่นเช้า ได้พาลูกพาเต้า มาทำความสะอาด พอดีก็เฮ็ดช่วยกันล่ะพ่อแม่ลูก ไปทำความสะอาด ห้องรับรองช่วยกันครับ มื้อนี้ ผู้ทำความสะอาดมอบหน้าที่ให้ ลูกชายหล้าครับ แม่ <laughs> ปั่นผ้าปูที่นอนปั่น ผ้าห่มปั่นผ้าคลุมเตียงครับ มื้อนี้ก็เลย มอบหมายหน้าที่ ให้ลูกเต้า เป็นคน รับผิดชอบ ในการทำความสะอาด ห้องนี้ เปิดไฟไปลูก น้องสวัสดีครับลูก สวัสดีครับ ตื่นไปนี่
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้ว เฮ็ดหยังนี่ ฮะ เฮ็ดอิหยัง
ซักผ้าครับ
ซักผ้า ซักผ้าโอ้ ซักผ้าเป็นจั่งซี้ติ แม่นบ่
อ้าว
โอ้โอ้ขนาดซักผ้า ยังบ่ว่าซักผ้าเป็นจั่งใดพี่น้องพี่น้องเบิ่งเอาว่า สิต้องมาเริ่มต้นใหม่แบบใดอันนี้คือเขาเอิ้นซักผ้า ที่ตามไปเรียนรู้มาซักผ้า ครับ
ถูพื้น
โอ้ถูพื้นติโอ้โอ้สะอาดไปนี่
สะอาดแล้ว
มันขาดอิหยังที่บ่สะอาด
สะอาดแล้ว
ต้องเปลี่ยนจุ่มน้ำดู๋ๆลูกมันสิได้ผ้าไอ้ไม้มันสิได้สะอาดเพราะว่าคันลูกบ่จุ่มดู๋
หนึ่งสองสาม
ครับโอ้ฉลาดพี่น้องฉลาด บอกเที่ยเดียวรู้จักความเลยบอกว่าจุ่มดู๋ๆมันจุ่มเที่ยเดียว10เที่ยเลยบาดนี้ เอาข้างเตียงเป็นหยังคือสกปรกแท้น้อบาด ลูกเป็นหยังข้างเตียงคือสก
ไม่รู้อะ
มันเป็น
มันอยู่ด้านหน้าต่าง มันผมเหี่ยวหาลมใส่ดี
ย้านอยู่ บ่แม่นฝันติ <laughs> บ่แม่นฝันว่าไปเล่นขี้ตมติ ครับกำลัง ถูพื้น
มันไม่ออก
เดี๋ยวอันนั้นหาอะไรที่ใส่ผงมาขัด ครับ เอาแหย่เข้าไปใต้เตียงลึกๆเลยลูก เอาฝุ่นมันออกมานำไม่งั้นฝุ่นมันจะอยู่ตรงนั้น ครับ ตอนนี้ใช้แรงงานเด็กครับ ห้องนี้คือห้องไว้ต้อนรับพี่น้อง ของต้าวของพ่อสู่ผู้สู่คนครับที่มาเยี่ยมมายาม ซึ่งเร็วๆนี้ก็สิมีพี่มีน้องมาเยี่ยมมายาม ถามข่าวฮอดบ้านฮอดช่องนะครับ น้องว่าเฮ็ดไว้ให้แม่ครูโอว่าซั่น แม่ครูโอเข้าห้องนี้เลยว่าซั่นผู้ใดมาก็เข้าห้องนี้ครับ พี่น้อง
อาจเป็นอยู่นะ
พี่น้องมา100คนก็เข้าห้องนี้ว่าซั่นน้องว่า <laughs> เดี๋ยวพ่อมีเงินจักหน่อยเดี๋ยวพ่อสิเฮ็ดห้องรวมใหญ่ๆไว้ครับห้องรวมใหญ่ๆไว้คือห้องเขาเอิ้นอิหยังล่ะคือหอประชุมเนาะหอประชุมโรงเรียน ครับเอาไว้เวลาพี่น้องมาก็สิได้เฮฮาปาร์ตีได้จับกลุ่มจับก้อนกันได้เว้าม่วนเว้า เอิ้นอิหยังคือผู้เฒ่าไปวัดแหมพี่น้องเว้าโสกัน
ไปโฮมกัน
ไปโฮมมาตุ้มกันครับ เดี๋ยวที่แปลงอยู่ข้างห้องนอนพ่อทางพุ่นล่ะ เดี๋ยวถามชื่อน้องสาวก่อนคันน้องสาวขายให้พ่อก็สิเป็นห้องรวมเลย พี่น้องมาเป็น100 200 300ก็ให้นอนโฮมกันอยู่หั้นเลย ครับ อันนี้ก็ห้องนี้ ห้องนี้ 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 <laughs> ห้องนี้เป็นห้องรับรองพี่น้องครับ ห้องนี้เป็นห้องรับรองของพี่น้อง อันนี้ก็อีกห้องหนึ่ง อีกห้องหนึ่ง ซึ่งห้องนี้ก็เป็นห้องรับรองของพี่ของน้องคือกันครับ ผู้ใดมานอนห้องนี้ ตั้งแต่ขึ้นบ้านใหม่ตั้งแต่ประเดิมห้องแรกห้องนี้คือลูกตีชัยนรงค์ครับ ลูกตีชัยนรงค์มาเอาบุญนำพ่อมาซอยงานพ่อเลยได้ประเดิมห้องนี้ก่อนหมู่แต่ช่วงนี้ลูกงานลูกยุ่งครับ งานลูกยุ่งครับพอดีกับโควิด ลูกเลยบ่ได้มีโอกาสมาทางพี่ครับ ครับ ฉะนั้นผู้ใดมาก็ยินดีต้อนรับเด้อพี่น้องเด้อมาเยี่ยมมายามครับ อันนี้ก็เพิ่งสิเข้ามาทำความสะอาดจริงๆแล้วบ่ทันเรียบร้อยดอกพี่น้อง แต่ว่าตอนนั้นเร่งขึ้นบ้านใหม่กระจกห้องน้ำก็บ่ทันติด เดี๋ยวมื้อนี้สงสัยพ่อต้องไปจ่ายตลาด หาซื้อกระจกห้องน้ำแล้วก็มาเจาะติดที่แขวนผ้าห้องนี้ก็ยังบ่ทันมีหยังหลายครับ โต๊ะปงโต๊ะแป้งก็ยังบ่ทันได้มี ก็ต้องอีกหลายอย่างครับ แต่ว่าก็ติดแอร์ไว้เบิดซุห้องแล้ว ติดแอร์ไว้เบิดซุห้องแล้ว พี่น้องมาเยี่ยมมายาม และมุมนั้น ตรงนี้ก็เป็นระเบียงครับ เป็นระเบียงหน้าห้องครับ เป็นระเบียงหน้าห้อง ก็สิได้หาโต๊ะมาวางไว้พี่น้อง ตื่นมาได้กินกาแฟ แต่หม้องนั่นน่ะหม้องกองขยะนะครับ พี่น้องหม้องกองขยะอยู่นี่ ครับหม้องกองขยะ นี่หม้องถุงดำนะพี่น้องหม้องถุงดำนั่นล่ะ ตรงนั้นพ่อว่าสิเฮ็ดศาลาหรือซื้อศาลาเรือนไทยน้อยครับ มาวางไว้ แต่โควิดมาก่อน <laughs> ก็เลยบ่ทันได้เรียบร้อย อ่ะ ไปเบิ่งลูกเฮ็ดงานต่อพี่น้อง ว่าสิสะอาดบ่สิสะอาดคือหน้าเพิ่นบ่ครับ อิหยังเมื่อยแล้วติ
ว่า
นี่ยังครับอิหยังลูก
มันเป็นกระดาษนะ
กระดาษกาวติอ๋อ ครับก็ใกล้สิแล้วแล้ว ห้องนี้
เสร็จแล้ว
ฮะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วมันต้องมีน้ำเปล่าเดี๋ยวลูกต้องไปฉีดน้ำใส่ไม้ถู ลูกต้องไปฉีดน้ำน้ำในห้องน้ำเราน่ะ ไปฉีดน้ำล้างน้ำยานี้ออกแล้วลูกก็เอาน้ำเปล่ามาถูอีกเทื่อหนึ่ง เพราะว่ามันจะได้ไม่มีเคมีกลิ่นจะได้ไม่เหม็นมาก
ใช่มันก็เป็น น้ำยาอันนี้มันก็หอมอยู่ครับมันไม่ได้เหม็นนะครับ
เออ ว่าเป็นขี้คร้านติลูกฮะ จั่งซี้ล่ะเฮ็ดงานบ่ทันได้ถึง7นาทีสินอนต่ออีกแล้วพี่น้อง อันนี้เพิ่งได้7นาทีกว่าสินอนต่ออีกแล้วตายแล้วบัดนี้ ครับ อีกบ่
เอารถดับเพลิงมาฉีดทีเดียวเลย
โอ้ยังข้างหน้าอยู่บัดนี้ข้างหน้าเราก็ต้องมาทำความสะอาด เดี๋ยวพ่อสิพาไปหาซื้อของอีกมื้อนี้ มื้อนี้ต้องไปหาซื้อของเข้า มาเตรียมพร้อมก็สิได้หาโต๊ะจักชุดหนึ่งมาไว้วางนี่ วางไว้หน้าห้อง
วางอะไรครับ
เอาวางน้ำวางแก้ววางอะไรก็ได้
วางทำไมครับ
ฮะ
วาง
หรือลูกจะคาบไว้ คาบได้บ่
ก็ถือเอาให้ครับ
เหรอคาบเป็นบ่
มาเป็นครับ
ติแต่กี้คือว่าเคยโยนบอลน้อยแล้วไปคาบมาอยู่ ฮะ เดี๋ยวห้องนึงเอาถังไปด้วยสิลูกเอาถังไปด้วย
คาน
คาอะไร อ๋อเอาไว้ทางนั้น หิ้วถังมาก่อนมาถึงแล้วหิ้วถังมา บ่แม่นว่าพ่อบ่อยากเฮ็ดเด้พี่น้องคืออยากให้ลูกเป็นงานแต่ว่าจริงๆแล้วลูกก็เป็นนั่นล่ะเพราะว่าอยู่วัดเพิ่นก็ถูศาลาหลังใหญ่กว่านี้ว่าซั่น
ไปโจมครับ
ฮะ
ไปโจมครับ
โจมคืออะไรลูก ฮะ
ก็ไปยกนั่นแหละยกออก
โจม ยกไปไหน ยกออก ยกหอบ ยกอะไรนะ ฮะ ยกหอบ นั่นแหละ ยกหอบ เดี๋ยวตู้ตัวนั้นเราต้อง เอาไว้ตรงไหนเนาะมันถึงจะไม่เกะกะ
ถ้าเกะกะนั้นผมเกะก่อน
เกะกะคือเกะก่อนคืออะไร
ก็เก็บก่อนนี่ครับถ้าเกะกะก็เก็บก่อน
อ๋อ อ๋อ
พ่อทำร้ายน้อง พ่อเหยียบ
ทำไรเนาะ เอ้า เท้า
พ่อฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
พ่อเหยียบเหรอ
ใช่
ไม่ใช่มันวิ่งมาหาเท้าพ่อติ
ไม่ครับ
เออ
ตอนนั้นเพิ่งออกจากไข่ด้วยครับ
โอ้สเปสตาอเวลาหวนตุ
ตอนนั้นยังไม่ออกจากท้องนะท้อง
ก็เกิดมาชีวิตสั้น
ไม่พ่อไม่ดูพ่อตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจพ่อเป็นคนใจบุญทุนทานพ่อจะไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตได้ไง
ใจเย็นนะ
ใจเย็นเฉยๆพ่อไม่กล้าหรอก
พ่อฆ่าสัตว์
พ่อยิงอย่างเดียว ยิงหนังติ๊กเด้ ยิงหนังติ๊กใส่ผลไม้ใส่มะม่วงอย่างเงี้ย
ร้อนจัง
ร้อนจัง ร้อนทำไมมันต้องจังด้วยล่ะลูก
ก็ร้อนจังก็คือร้อนกว่า
ร้อนจังคือร้อนกว่าถ้านิ้วจังอ่ะ ฮะ
ก็จังกว่า
จังกว่าใช่ไหม ถ้าง่วงจังล่ะ ฮะ
ก็ง่วงกว่า
ง่วงกว่าอ๋อ
ถ้าง่วงเลยเขียนมันไม่ค่อยง่วงถ้าง่วงจังก็คือง่วง
อ๋อ แล้วถ้ามากกว่าจังล่ะ ถ้ามากกว่าจังคืออะไรจังจังสิ ง่วงจังจังอย่างนี้ใช่ไหม ง่วงจังมากอ๋อต้องมีมากใช่ไหมง่วงมากจังหรือง่วงจังมาก
ใช่
นะถ้าเขาเรียกเขาจะเรียกไง ง่วงจังมากหรือง่วงมากมากจัง
ง่วงมากจัง
เออ ลูกถูตรงนั้นให้สะอาดแล้วก็ขยับตู้ไปไว้ตรงนั้นแล้วลูกค่อยไปถูตรงแล้วก็ขยับตู้แล้วก็ไปถูตรงตู้ใหม่ อ๋อแบบนั้นก็ได้เหรอ
ใช่
อ๋อฉลาดด้วยตัวนี้ไหมโอ้ ครับพี่น้องจั่งใดก็ EP สิมาฮอดนี่ ก็มาให้กำลังใจลูกเต้าหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งเพื่อความสนุก เพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้อง เราอย่าไปจริงจังอย่าไปซีเรียสกับบทบาทการแสดง คือทุกสิ่งอย่างบนเวทีคือการแสดง ให้พี่น้องมาเบิ่งการแสดงของลูกของเต้า ใน EP 4 EP 5สิมีต่อบ่ต่อนั่นก็ขึ้นอยู่กับลูกครับ ถ้าลูกก็ สามารถที่เฮ็ดให้พี่น้องมีความสุขได้ก็สิมี EP 5ต่อไป ถ้าคันบ่สามารถให้พี่น้องมอบความสุขกับพี่น้องได้ อาจจะเป็น ไลฟ์กลุ่ม ปิดในนามของมินิระเบียบวาทศิลป์ต่อครับผม คือมัน
ไม่เอาเศษนี่ออกมา
แผ่นไม้กวาดใช่ไหมเนี่ยเออ ฉลาดอยู่พี่น้องฉลาดอยู่ สมกับกินปลาเมซี่อยู่
ว่าแซ่บครับ
ปลารสอะ
แต่ซีว่าแซ่บ
กินปลารสปลารสหัวน้อยครับ แต่ว่าหน้าตอนนี้ก็อยากรกนะพี่น้องเพราะว่ากำลังอยู่ในขั้นตอนรักษาอยู่ ขั้นตอนรักษา
ให้มันขึ้นทีเดียวแล้วค่อยไปรักษาครับ
ขึ้นทีเดียว
ให้มัน เห็นเพื่อนเขาไปทำให้สิวมันขึ้นเป็นหัวหนองเต็มหน้าแล้วก็ไปรักษาทีเดียว
เออ อันนี้แหละก็หมอคือพยายามเร่งไง เร่งให้เหาะให้มันให้ฮอร์โมนให้มันผุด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 ออกมาไงที่ให้ยากินและให้ยาทานี่หมอต้องการให้ไอ้พวก เชื้อแบคทีเรียอยู่ในสมองอยู่ในหน้า มันผุดออกมา
หน้าครับไม่ใช่สมอง
เอามันก็ออกมาจากนี่ไงลูกสมองสั่งมันก็จะออกมาเอาจริงๆไปถามหมอดูก็ได้มันเกิดแบคทีเรียพวกนี้มันมาจากไหนครับ
ไม่ใช่ครับ ไม่พ่อรอดพ่อไปทางอ้อม พ่อรอดาทางอ้อม
จริงๆ เอาไม่ใช่
ไม่
เขาเรียกล่อดาทีนี่
ใช่ฮะ
อ๋อแสดงว่าล่อดาคนหลายเทื่อแล้วตัวนี้
ไม่
อืม ครับ เพราะว่าเวลาบางเทื่อกินปลาปลาบูดปลาเน่าก็มีครับมันได้มีเชื้อแบคทีเรียตกค้าง ครับ
เนี่ยอันวางยาพ่อเจ็บท้องอีกแล้ว
กิน คืนนี้พ่อก็สองเทื่ออยู่เด้อ แต่พ่อกินยารัดไว้ซื่อๆ นี่เอาตรงนี้ลูกตรงนี้ให้สะอาดเลยเดี๋ยวมุมนี้ให้สะอาดเลย อย่าให้เหลือคราบ เนี่ยนะ
บ่ายหัวเจ้าของ เอาน้ำยา ล้างพื้น
แต่กี้บ่มักใส่พี่น้องชุดนอนแบบนี้ บัดไปเห็นของแพงจั่งใดยังอยากใส่บาดนี้ ไปเห็นของแพงแล้วว่าผ้าดีผ้านุ่ม
มันก็เหมือนมันเป็นผ้าลื่นๆนะ
ผ้านุ่มผ้าลื่น ก็เลยได้ซื้อซ้ำมื้อวานนี้ว่าสิไปเบิ่งซื่อๆจั่งใดได้ไปซื้อ ซื้อก็ใส่ของแพงโพดพ่อใส่ตัวละ199ตัวละ90บาทซ้ำแหมพ่อซื้อพ่อใส่99
นิดเดียว ไม่เป็นไรครับตัวเดียวเอง
ตัวเดียวเอง ยี่ห้ออะไรนะเดี๋ยวเอามาให้พ่อดูสิ ยี่ห้ออะไร
ฮัตตาลีครับ
อ๋อกีลาโรสอ๋อยี่ห้อกีลาโรส ครับยี่ห้อกีลาโรส สีอะไรนะที่มันไม่มีไซส์เมื่อวานนี้
สีฟ้าครับ
ฟ้าทะเล
ครับ
ครับเมื่อวานนี้ฟ้าที่แรกเพิ่นจะเอาสีฟ้าน้ำทะเล ครับสีฟ้าน้ำทะเล สีเย็นเย็นตาครับ พอดีบ่มีไซส์มันมีแต่ไซส์
ไซส์ L
มันมีแต่ไซส์ L หรือไซส์ M เมื่อวานนี้
L ครับเมื่อวานนี้จะเอา M ครับ
L มันใหญ่ไปใช่ไหม อ๋อเมื่อวานนี้อาจจะเอาไซส์ M เลยมีแต่ L ใหญ่โพดเพิ่นก็เลยว่า พอชุดนอนไซส์ M นี่เขาเจ้าก็ตัดทรงมาเนี่ย
ชุดนอนมันตัดใหญ่อยู่แล้ว
ครับ ก็เลยได้ใส่ M ได้สีนี้ ได้ 3-4 สีพุ่นล่ะแต่ว่าพ่อบ่มีเงินซื้อให้ ก็เลยบอกว่าเอาทีละสีก่อนลูกซั่นดอก
เสร็จแล้วครับ
ยังไม่เสร็จนะคราบมันยังติดอยู่นะพ่อมองพ่อก็รู้เนี่ยว่าคราบ ขี้
มันติดในอันนั้นแล้วครับ
ไม่ฝังลูกมันไม่ฝัง
ฝัง
อย่าเถียงพ่อสิ
เถียงผม
พ่ออาบน้ำฝักบัวมาก่อนลูกนะ
ไม่เถียงผม
แล้วก็เอาแปรงขัดอยู่ข้างในนะ
ไม่เป็นไรครับ
เป็นสิลูกถ้าไม่เป็นลูกก็ ต้องทำให้มันออกให้ได้
ก็มันไม่ออกอะไม่ทำ
มันต้องออกถ้าพ่อออกแล้วพ่อให้พ่อดีดไหมถ้าพ่อทำออก นี่
อันนี้เป็นรอยเท้า
นี่ไหม
ไม่ออก
นั่นเห็นไหมพ่อเอานิ้วเขี่ยมันก็ยังออกเลยเอ้ยทำไมจะไม่ออก
ก็มันไม่ออกครับ มันเป็นลายกระเบื้องครับ
ลายก็ต่างหากหรอก อยากดัดจริตพากันเว้าไทยหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า หัดให้ลูกเว้าไทยหัดให้ลูกรู้ศัพท์
ครับผม
หัดให้เพิ่นเว้าออกปากครับตอนนี้เพิ่นเว้าออกจมูกเนาะ เพิ่นติดนิสัยเล่นตลกเพิ่นก็เลยเว้าออกแต่ดังบัดนี้ ฮ้อนบ่
ห่อนอยู่ครับ
ฮ้อนหายบ่
ห่อนหลายอยู่ครับ
หลายอยู่ติ
เสร็จแล้วครับ
ต่อไปก็เหลือหน้าห้องครับทีนี้
แล้วพ่อต้องกวดนะเดี๋ยวผมนั่งถูเอง
ถ้างั้นพ่อกวาดให้เอาลูกเอาเทวดา
ไม่เป็นไรครับผมกวดเองก็ได้ครับ
ช่วยพ่อเนี่ย เนี่ยทั้งสั้นแล้วเหรอ กวาดเองก็ได้กวาดเองก็ได้ก็ไปกวาดก็ได้
พ่อถูเอา
พ่อยังทำความสะอาดห้องน้ำยังไม่เสร็จเพราะต้องไปเก็บรายละเอียดห้องน้ำ เอา มื้อนี้เบิ่งภาพไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พ่อไปทำงานต่อก่อน ต้อง ความกับที่ไม่เป็น
เออ
อ่ะ เดี๋ยวไลฟ์นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเอาไว้เราเดี๋ยว จัดห้องแล้วหรือ อิหยังแล้วเดี๋ยวพ่อกับลูกสิมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่นะครับผมขอบคุณหลายๆครับที่พี่น้องเข้ามาติดตามจั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามพ่อแหน่เด้อพี่น้องเด้อฝากซับอิหยังก่อนลูก
ทำงานอยู่ครับ
ซับอิหยัง
สับตะไคร้
ซับตะไคร้เออยายจ่อยคือบ่เห็น เออ ฝาก Subscribe ให้พ่อแหน่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ